สวัสดีครับหนุ่มประดับยนต์นะครับ ตัวนี้ผมจะมาแนะนำตัวจับโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ผมว่ามัน work ดีนะครับ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับเป็นรุ่น YS-071 นะครับ ก็ในกล่องจะมีเป็น 2 ชิ้นไปให้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ นี่นะครับก็ใส่เข้าไป ปั๊บตัวนี้พื้น จะเป็นลายคล้าย Kevlar นะครับ ตัว Kevlar นี่นะครับดูข้อดีของเขานะครับ ก็คือเวลา เราสามารถตั้งกับคอนโซลก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ตัว ติดกับกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดกับกระจกก็ได้ หรือว่าคอนโซลก็ได้นะครับ สามารถปรับมุมตามสรีระ ของลูกค้าแต่ละท่านเลยนะครับ แล้วแต่คอนโซลหน้ารถของแต่ละท่านนะครับ เราก็กดเพียงแค่กดตัวนี้นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้าใดๆนะครับ ก็แค่กดแค่นี้นะครับนี่นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะกดนะมันก็ จะกางออกให้นะครับ นี่นะ จะกางออกให้นะครับ แล้วเวลาเราวางโทรศัพท์ไปปั๊บเนี่ย เราก็กดหนีบแค่นั้นเอง แล้วเวลาเราจะใส่นะครับ เราก็ใช้มือเดียว เราก็กดมันก็จะกางออก นี่ครับ แตะนิดเดียวครับ แตะนิดเดียว ก็จะลื่นสไลด์ออกมานะครับ แล้วเราก็กด ให้มันพอดีกับตัวโครงโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ปรับหมุน ได้รอบทิศทางนะครับ แล้วก็สามารถยืดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ตัวแกนสามารถปรับล็อกนะครับ ปรับล็อก มาได้เลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถปรับองศาได้อีก step หนึ่งนะครับ ปรับได้ step หนึ่งนะครับผม ตัวนี้เราจำหน่ายอยู่ที่ราคา 150 บาทนะครับ มาดูสินค้าที่ร้านก็ได้นะครับ หรือว่าให้ทางเรา จัดส่ง ให้ก็ได้นะครับ ติดต่อไปที่รายละเอียดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม 0912678201 นะครับ หนุ่มประดับยนต์นะครับ สาขาท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมครับ ขอบคุณครับ